เมื่อผมมาเกรียนสาวในย่านคนชิลจะเป็นยังไงไปชมกันเลย
สวัสดีครับพี่ชาย
สวัสดีครับพี่สาว
สวัสดีครับ
อันนี้พี่สาวไปย่านคนชิลเหรอมะ
ใช่ครับ
อ๋อ
อ๋อ
ทำไมคนเข้ามาน้อยจังเลยครับเนี่ย
ไม่รู้ครับ
ทำไมคนเข้ามาน้อยจังอะแล้ว ให้ผมหาช่วยไหมครับ
พี่เข้ามาเลย
อ้าว เขาออกไปอีกแล้วครับพี่สาวพี่สาวอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
อายุ16
อ๋อพี่สาวอายุ16ใช่ไหม พี่สาว ชอบเด็กไหมฮะ
ไม่รู้
อ้าวทำไมครับผมกล่าวว่าผมจะบอกว่าถ้าเกิดว่าพี่สาวไม่ชอบเด็ก
เดี๋ยวผมเป็นผู้ใหญ่ให้ก็ได้นะ
君の虜になってしまえば。
อ้าวพี่สาวยังไม่ได้ตอบผมเลยครับว่าพี่สาวชอบผู้ใหญ่หรือว่าชอบเด็กอะครับพี่สาว
เออช่องสอง
ทั้งสองด้วยโห แม่ หลายอย่างซะด้วยนะครับเนี่ย
โอ้ย
พี่สาว สนใจไปเล่นธรรมดาไหมครับ อ้าว สวัสดีครับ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 
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
โอ้ยโคตร
ค่ะ
โคตรตึงเลยอะครับทำไมชุดพี่แบบตึงๆอะครับพี่
ฮะ
ชุดอย่างตึงครับ
ชอบชุดฉลามมากค่ะฉลามตึงกว่าชอบชุดฉลามมาก
ผมไม่รู้หรอกครับว่าฉลามมันมาจากไหนแต่ว่าผมรู้แค่ว่า ฉลามมันชอบงับคุณครับแต่ผมอะชอบคุณงับนะครับกิมิโนโตะ
ไม่ใช่หรอ
君の虜になってしまえば
เลย
ใช่หรอ
きっとこの夏は
ว่าแต่ ผมขอถามพี่สาวหน่อยจะได้ไหมครับพี่สาวชอบเด็กหรือว่าชอบผู้ใหญ่ครับ อ้าว สาวหนีเลยอะ
พี่ พี่ สนใจแบบว่าสีหน้าสนใจ กางเกงสนใจรองเท้าหนูไหมเนี่ยหนูมาขายของ
อันไหนครับอันไหนครับอันไหนครับ
ทุกชิ้นเนี่ยสามคนมายืนเรียงนี่
เว้ยโคตรตึงอ่ะผมไม่รู้ว่าผมสนใจชิ้นไหนครับแต่ว่า
ผมสนใจคุณนะครับ มา
ผม
ขายไหมคุณน่ะ คุณขายไหมครับ ขายไหมคุณน่ะ
พี่หนูลุ้นจนเยี่ยวราดแล้วพี่ก็ไม่ตอบสักที
โอ้ยทำไมครับ
คือว่านะ เจ๊สนใจคนเนี้ย คนนี้ก็ด้วย คนนี้เจ๊ก็สนใจนะ
อะไรวะน่ะ
อ้าวเฮ้ยไปไหนอะขายไปไหนเนี่ย